เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการลูกยางแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดได้มีการรายงานนะครับว่านักวอลเล่ย์บอลสาวชื่อดังได้เสียชีวิตอย่างปริศนานะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้พบร่างไร้วิญญาณคาบ้านพักนะครับสร้างความโศกเศร้าให้กับเหล่าแฟนๆแล้วก็วงการนักตบลูกยางเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการวอลเล่ย์บอลโลกอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่านักตบลูกยางสาวชื่อดังดีกรีทีมชาติเปอร์โตริโกวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับอย่างพิล่ามารีวิกตอเรียโลเปสนะครับซึ่งเป็นนักวอลเล่ย์บอลสาวในตำแหน่งตัวตีหัวเสานะครับแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะครับได้ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักของสโมสรนะครับที่เมืองบูซาประเทศตุรกีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยตามรายงานได้ระบุนะครับว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่สโมสรรวมถึงเพื่อนๆนักกีฬาของเธอนะครับได้เดินทางไปหาเธอที่บ้านพักเนื่องจากเธอนั้นได้ขาดการฝึกซ้อมในช่วงเช้าอย่างไม่มีสาเหตุนะครับโดยไม่ได้แจ้งให้ใครทราบล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้ด้วยซึ่งเมื่อทุกคนได้เดินทางไปถึงบ้านพักของเธอนะครับหลังจากนั้นก็ได้ทำการส่งเสียงเรียกเธอนะครับแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเธอกลับมาแต่อย่างใดทุกคนก็ยิ่งเป็นห่วงแล้วก็ตัดสินใจให้ช่างกุญแจนะครับเข้าไปข้างในก่อนสุดท้ายจะได้พบนะครับว่าเธอนั้นได้นอนอยู่บนเตียงแบบไร้สติจึงได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับด้วยการทำ ซี พี อาร์ พร้อมกับตามแพทย์มาดูอาการนะครับก่อนที่สุดท้ายแพทย์นั้นจะยืนยันนะครับว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับซึ่งทางนี้นะครับทางด้านของนักวอลเล่ย์บอลชาวโปแลนด์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วก็อยู่บ้านพักเดียวกับเธอนะครับได้ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับว่าเมื่อวานนี้ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนะครับได้รับประทานอาหารร่วมกันกับเธอซึ่งเธอนั้นก็ดูปกติดีทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าเธอนั้นได้ใช้ยานอนหลับนะครับเนื่องจากเธอนั้นเป็นคนที่นอนหลับยากซึ่งอย่างไรก็ตามนี้นะครับสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปอีกทีครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์